สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เช่นเคยนะคะสำหรับใครมองหารถใช้งานอยู่นะคะรถยนต์มือสองคิดถึงเพชรยนต์ได้เลยนะคะเพราะว่าเพชรยนต์เปิดมา 26 ปีแล้วนะคะประสบการณ์ขายมีมากกว่า 26 ปี และลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะก็ตัดสินใจซื้อกับทางเพชรยนต์เพราะว่ามั่นใจนั่นเองนะคะบางท่านไม่เคยเห็นรถตัวจริงด้วยซ้ำนะคะสำหรับวันนี้นะคะเก๋จะมาอัปเดตในเรื่องของตัวรถ Toyota Camry กันอีกครั้งนะคะ Camry นะคะถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆนะคะเป็นรถสไตล์ผู้บริหารแล้วส่วนใหญ่นะคะรถของเราก็จะเป็นรถหน่วยงานนะคะข้อดีของรถหน่วยงานคือเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนั่นเองนะคะใครที่หารถอยู่เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ได้เลยแล้วก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะสำหรับโปรโมชั่นของเรานะคะมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้1 ปีเช็คในเรื่องของยางให้ด้วยนะคะก่อนรับรถทำสปาด้านนอกด้านในเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะโปรโมชั่นบอกได้เลยว่ามีให้แน่นอนมี warranty ให้หลังการขายมีการตรวจรถให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันนะคะจะน่าสนใจแค่ไหนมาดูกันเลยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นรุ่นไฮบริดนะคะเป็นรถเข้าใหม่นั่นเองนะคะรถคันเข้าใหม่คันนี้นะคะราคาเดี๋ยวเกอัปเดตให้นะเพราะว่าเพิ่งเข้ามานะคะแต่สภาพเดิมน่าใช้มากๆนะคะด้านในของตัวรถนะคะเดี๋ยวขอดูก่อนนะเหมือนจะมีใบราคาอยู่นะคะด้านในตรงนี้นะคะอ๋อคันนี้นะคะจะเป็นตัว Camry 2.5 ไฮบริดนั่นเองนะคะเป็นไฮบริดพรีเมียมนะคะด้านในของตัวรถได้เป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้า2ฝั่งเลยนะคะคันนี้ก็ถือว่าราคาดีนะ 899,000 บาทได้รถปี 2019 นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่น 2.5 ไฮบริดพรีเมียมใครสนใจนะคะเลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ 100,000 กับ 4,000 เท่านั้นนะคะเป็นรถที่น่าใช้งานอีกคันหนึ่งเลยนะคะใครสนใจสำหรับบุคลิกเข้มๆสีดำคันนี้นะคะแจ้งเกตได้เลยนะได้รถปี 2019 นะคะซันรูฟก็มีให้คันนี้รู้สึกว่าเขาจะมีช่างตรวจรถให้เรียบร้อยนะคะมีใบเซอร์ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสนใจคันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 14,000 ปลายๆประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ Toyota Camry นะคันนี้ใครสนใจก็สามารถปรึกษาเกได้ในเรื่องของการออกรถนะคะรถสวยน่าใช้จริงๆคันนี้นะคะมาดูอีกคันนะคะสำหรับคันนี้จะเป็น Toyota Camry 2.0G รถปี 2021 เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ 100,000 กับ 9,000 คันนี้นะคะราคา 729,000 บาทเท่านั้นนะคะได้รถปีใหม่ด้วยนะคะสุดคุ้มเลย 1 เลขไมล์ข้ามแสนเขาเช็คระยะใหญ่มาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 กับ 9,000 นะคะเช็คระยะมาให้เรียบร้อยด้านในของตัวรถคุมโทนด้วยสีดำนะคะเบาะปรับไฟฟ้า2ฝั่งเลยระบบเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้า นี่ออปชั่นต่างๆ ให้มาจัดเต็มแน่นอนสำหรับ Toyota Camry นะคะ ใครหาอยู่เป็นรถเก๋งที่มีความอึดถึกทน แล้วก็เครื่องยนต์แน่น ๆ เลยช่วงล่างนะคะ ขับดีขับสบายแน่นอนนะคะถ้าสนใจยังไงแจ้งกันได้มาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะ พบกับเก๋ได้เลยนะสำหรับคันนี้ 729,000 บาทนะคะ รถปี 2021 กับราคานี้นะคะ 729,000 บาท คุ้มค่าแน่นอนนะคะมาดูกันต่อนะคะสำหรับ Toyota Camry นะคะ คันนี้เป็นรุ่น 2.0G นะคะ ปี 2020 เช่นกัน ราคา 729,000 บาท ใครชอบสีขาวแนะนำเลยนะคะ สีขาวก็ถือว่าเป็นสีที่แบบให้ความคลาสสิกไม่เหมือนใครนะคะ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ ใครที่ชอบ Camry สีขาวนะคะ ก็ถือว่าบุคลิกนะคะ มีสง่านะคะ ถ้ายังไงก็แจ้งเกตได้ในเรื่องของตัวนี้นะคะ ใครสนใจราคา 729,000 บาทนะคะ รถปี 2020 ไมล์การใช้งานอยู่ที่ 110,000 กิโลนะคะ เลขไมล์ข้ามแสนเขาเช็คระยะมาให้เรียบร้อยนะคะ มั่นใจได้เลยในเรื่องของตัวรถนะคะ รถทุกคันนะคะ มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดด้วยนะคะ มั่นใจกับตัวรถได้เลยว่าเราคัดมาให้เรียบร้อยนะคะ มาดูปี 2021 อีกคันหนึ่งโอ้โห ราคาล็อตนี้นะฮะราคาอยู่ที่ 729,000 บาทนะคะ ไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ 117,000 กิโลนะคะ มีประวัติการ เธอ ฉันก็ มาดูกันต่อนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Camry 2.0G ปี 2021 นะคะ ราคา 729,000 บาทเช่นกันนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจสำหรับรถสไตล์ผู้บริหารบอกได้เลยว่าคุ้มค่าสุดๆแล้วนะคะ เพราะว่าราคาดีมากๆเลย คันนี้ไมล์การใช้งานอยู่ที่ 117,000 กิโลเท่านั้นนะคะ มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ รถของทางเพชรยนต์นะคะ จะคัดมาให้เรียบร้อยนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักมีความจมน้ำมา จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะสำหรับรถยนต์มือสองนะคะ ด้านในของตัวรถนะคะออปชั่นให้มาเยอะมากๆพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start มีให้ ระบบเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ รถผู้บริหารนะคะน่าใช้สุดๆเลยเพราะหนึ่งนะคะ นั่งสบาย นั่งสบายยิ่งด้านหลังนะคะ ก็นี่นะคะเบาะใหญ่นั่งสบายนะคะ กว้างขวางมากนะคะ ใครสนใจสำหรับคันนี้ 729,000 บาทนะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถปี 2021 ไปใช้งานด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็น 2.0G ปี 2019 นะคะ ราคา 729,000 บาท หลายท่านอาจจะงงในเรื่องของราคา ปีไม่เท่ากันเลย แต่ราคาเท่ากันนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบนะคะ อาจจะชอบเป็นเลขทะเบียนนะคะ ก็สามารถตัดสินใจในเรื่องของเลขทะเบียนได้ เพราะว่าหนึ่งนะคะ ราคาต้นทุนมาไม่เท่ากันนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะ สนใจคันไหนก็สามารถแจ้งเก๋ทักหาเก๋ได้เลย เบอร์โทรด้านล่าง add ไลน์มาคุยกันนะคะ add ไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ราคา 729,000 บาทนะคะ ได้รถปี 2019 ไปใช้งานเป็นรุ่น 2.0G นะคะ ไมล์การใช้งานอยู่ที่130,000นะคะ ถ้าสนใจยังไงก็สามารถแจ้งเก๋ได้นะคะ มาดูรถตัวจริง มาทดลองขับกันนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ มีรถให้เลือกเยอะมากๆนะคะสำหรับ Camry น่าจะมี 20-30 ได้เลยนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็สามารถแจ้งกันได้นะคะ มาดูอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัว Toyota Camry นะคะ 2.0G เช่นกันนะคะสำหรับราคาคันนี้เดี๋ยวเก๋อัปเดตให้อีกทีนึงเพราะว่าเป็นรถเข้ามาใหม่นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะก็จะได้เป็นตัว 2.0 และคันนี้ด้านในเขาจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำนี่นะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 140,000 กิโลนะคะ เลขไมล์ข้ามแสนนะคะ เขาเช็คระยะมาให้เรียบร้อย มั่นใจได้เลยนะคะ ว่ารถที่นี่นะคะ คัดมาเรียบร้อยไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะไปดูกันสีดำกันต่อเลยนะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัว 2.0G ราคาพิเศษอีกคัน คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 689,000 บาทนะคะ ปี 2019 กับไมล์การใช้งานอยู่ที่ 150,000 กิโลนะคะ เลขไมล์ข้ามแสนเช็คระยะมาให้เรียบร้อย เช็คระยะใหญ่นะคะ ลูกค้าก็จะ save cost ในเรื่องของการเช็คระยะไปเยอะเลยนะด้านในนะคะ ก็ออปชันให้มาจัดเต็มเช่นกันนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้า 2 ฝั่ง พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start มีให้พร้อมเช่นกันนะคะ รถผู้บริหารนะยังไงก็น่าใช้นะคะ ยังไงก็น่าใช้ ถ้าสนใจมาดูรถตัวจริงนะคะ ทักเข้ามาหาเกตได้เลย มาดูรถได้ที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะคะ มี 3 สาขาด้วยกัน แต่ถ้าอยากมาเจอเก๋นะคะ อยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะ มาดูอีกคันนะคะ สีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะจะเป็นตัว Camry 2.0G ปี 2020 ไมล์การใช้งานอยู่ที่ 120,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ข้ามแสน เช็คระยะไม้เรียบร้อยนะคะสำหรับ Camry คันนี้ใครสนใจนะคะ แจ้งเกได้สีบรอนซ์เงินถือว่าเป็นสีที่ทำความสะอาดง่าย ใช้ยังไงก็ไม่เก่า นี่ด้านในโอ้โหเป็นรถที่น่าใช้จริงๆสำหรับ Toyota Camry นะคะ ใครสนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเก๋ได้นะ ได้รถโครงสร้างเดิมแบบนี้ไปใช้งานนะคะ คุ้มค่าสุดๆแล้วนะคะ แล้วก็เรามี warranty ให้หลังการขายด้วยนะ รถทุกคันนะคะ มี warranty ให้หลังการขายจากเพชรยนต์นะคะ รับประกันได้เลยว่าลูกค้านะคะจะได้แต่รถดีๆ รถเกรด A ไปใช้งานนะคะท่านไหนนะคะ ตรวจสอบเช็คเจอ ว่ารถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนเครื่องมา สามารถเอารถมาคืนเพชรยนต์ได้เลย เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนแน่นอนนะคะ แล้วก็บริการหลังการขายเราก็ดีเยี่ยมมากๆนะคะ ถ้าสนใจยังไงนะคะ ติดต่อเก๋ได้เลยกับ Toyota Camry นะคะ รถผู้บริหารที่น่าใช้นะคะ ราคาพิเศษจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 เท่านั้นนะคะ ท่านไหนสนใจปรึกษากันด่วนได้เลยนะคะสำหรับรถเก๋งใช้งานนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนนะคะ จะมารีวิวรถสวยๆให้ชมกันอีกสำหรับราคาดีมากๆนะคะ แล้วก็มี warranty ให้หลังการขาย มีโปรโมชั่นให้พิเศษเพียบเลยนะคะ ดูแลในเรื่องของยางปีเก่านะคะ ถ้าเสื่อมสภาพเราก็เปลี่ยนให้ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ แต่ว่าที่รีวิวมานะคะสำหรับ Toyota Camry ที่ติดรถมาจะเป็นปี 2023 24 25 ก็มีนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนจะมารีวิวรถให้ชมกันอีกรอบนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ